จักรพรรดิแสนกลตอนที่20บัญชีลับลับไม่ลับไม่สู้ไปสอดแนมยามราตรีด้วยกันเลย คนที่หายตัวไปมีนามว่าซุนหม่านเป็นอันธพาลเหลือขอในเมืองคนหนึ่งไม่มีลูกเมียไร้ญาติขาดมิตรด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ไม่มีใครรู้ว่าที่แท้แล้วเขาหายตัวไปเมื่อใดกันแน่แต่เนื่องจากเพื่อนบ้านเห็นป้ายประกาศของทางการบอกว่าให้คอยสังเกตความผิดปกติใดๆก็ตามในช่วงนี้เอาไว้ให้มากจึงไปแจ้งความที่จวนที่ว่าการจะได้ต้องถูกดึงเข้ามาเกี่ยวโดยไม่รู้อิโนอิเหน่ ฝ่าบาทอยู่ในเมืองต้าเยี่ยนสวีจือชิวย่อมไม่กล้าละเลยหน้าที่ดังนั้นเมื่อฉู่เหยียนมาถึงจวนที่ว่าการเจ้าหน้าที่ก็ได้พาม่ายสาวผู้หนึ่งกลับมาเรียบร้อยแล้วหน้าตาแลดูสะสวยยิ่งนางคุกเข่าอยู่กลางห้องโถงตัวสั่นเทิมตลอดเวลาพอเห็นฝ่าบาทยิ่งอกสั่นขวัญแขวนไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นเอาแต่โขกศีรษะคำนับคร่ำครวญว่าไม่รับความเป็นธรรม คนในเมืองล้วนสังเกตเห็นว่าชุนหม่านกับม่ายสาวขายเต้าหู้ที่แสนทรงเสน่ห์ผู้นี้มีความสัมพันธ์คลุมเครือแต่เห็นว่าไม่ใช่เรื่องของตนจึงไม่ได้ใส่ใจและใครอยากจะเข้าไปยุ่งอย่างมากสุดแค่มาพูดล้อเลียนกันหลังมื้ออาหารมื้อน้ำชานิดหน่อยก็เท่านั้นวันนี้พอได้ข่าวว่าไม่เห็นคนเสียแล้วปฏิกิริยาแรกของทุกคนย่อมคิดเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับนางเป็นแน่พอสอบสวนได้เพียงครึ่งหนึ่งชาวบ้านคนหนึ่งมามุงดูก็ฉุกคิดขึ้นมา ได้ให้การเมื่อบ่ายวันซืนเห็นซุนหมานอยู่ตอนนั้นเขากำลังเลือกซื้อเครื่องประดับศีรษะตรงหาเร่แผงลอยข้างทางแต่หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยม่ายสาวตัวสั่นงันงกนางยังกล่าวด้วยว่าได้มาพบหมายได้นัดพบกับซุนหมานเมื่อคืนวานซืนใครจะรู้ว่ารออยู่ทั้งคืนก็ยังไม่เห็นคนมาต่อมาก็ได้ยินว่าคืนนั้นเกิด ไฟไหม้ขึ้นที่โรงทานก็นึกว่าเข้าไปมุงดูกับคนอื่นเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเรื่องเช่นนี้มาแล้วจึงไม่ได้ใส่ใจอะไร ส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่รู้แล้วจริงๆซุนหมันมีลักษณะพิเศษอะไรบนร่างกายหรือเปล่าฉู่เหยียนถามทูลฝ่าบาทคนพวกนี้เป็นอันธพาลในเมือง ปีก่อนเป็นเพราะไปล่วงเกินสตรีมีชาติตระกูลก็ถูกตีที่ขาขวาจนหักหลังจากบาดแผลหายแล้ว ยามเดินไกลของขาสั้นข้างยาวข้างพยักข้าฉู่เหยียนพยักหน้าหลังจากกระซิบข้างหูสื่อสีไม่กี่ประโยคพาคนไปยังโรงทาน ศพทั้ง26ศพยังคงวางอยู่ในลานบ้านอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยผ่านไปชั่วครู่ต้วนไปเย่เองก็รีบรุดมาเช่นกันที่พูดถึงก่อนหน้านี้เป็นศพไหนกันที่ไม่เหมือนคนอื่นฉู่เหยียนถามอยู่ริมซ้ายสุดต้วนไปเย่กล่าวเมื่อครู่ซือสีบอกว่ามีอันธพาลในเมืองคนหนึ่งหายตัวไปเป็นเขาหรือ8 ใน 10ส่วนฉู่เหยียน ยื่นมือเข้าไปหมายจะเลิกพาข่าวขึ้นแต่ก็ถูกคว้าข้อมือเอาไว้ต้วนไปเย่เอ๋ยอยากตรวจอะไรให้ข้าทำแทนก็ได้คนที่หายตัวไปชื่อชุนหมานรูปร่างสูงใหญ่อายุ30กว่าปีขาขวามีบาดแผลที่กระดูกชูเหยียนก็เก็บมือกลับไม่ได้ดึงดันจะต้องดูด้วยตาตัวเองต้วนไปเย่นั่งยองตรวจสอบอย่างละเอียดรอบหนึ่งตรงเข่าขวามีแผลเก่าจากมีดดาบที่ทำให้กระดูกผิดรูปร่างไปอยู่รอยหนึ่งจริงๆถ้าเช่นนี้ก็ไม่ผิดแน่ชูเหยียนนิ้วหน้าแต่ว่ามีคนหายตัวไปจากในเมืองเพียงคนเดียวนอกจากชุนหมานและที่เหลืออีก25ศพเป็นใครกันยังมีเหล่าผู้เฒ่าโรงทานอีกหายไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ทั้งเจ้าทั้งข้าต่างก็มาที่เมืองใต้เย็นเป็นครั้งแรกเรื่องบางเรื่องต้องเป็นคนในจวนที่ว่าการเมืองถึงจะรู้แจ้งต้วนไปเย่กล่าวไม่สู้ไปดูในห้องหนังสือของจวนที่ว่าการกันก่อนที่นั่นมีช่องลับอยู่เยอะแยะไม่แน่ว่าอาจจะเจออะไรก็ได้แล้วจะต้องทำยังไงถึงจะไขกลไกได้ชูเหยียนถาม ต้วนไปเย่ยิ้มแย้มมีอยู่วิธีหนึ่งลองทำดูหน่อยก็ไม่เสียหายยามบ่ายชายหนุ่มผู้หนึ่งถูกพาตัวมายังสถานีพักม้าหน้าตาธรรมดาดาษดื่นเป็นที่สุดท่าทางแข็งแรงล่ำสันมือเต็มไปด้วยตุ่มไตด้านแข็งเขาก็คือเทียนอีช่างไม้ที่เก่งที่สุดในเมืองเดิมทีกำลังทำโลงศพให้เหล่าผู้เฒ่าโรงทานแต่ไม่รู้ทำไมถูกพาตัวมาที่นี่ได้และยิ่งไม่คิดว่าเห็นฝ่าบาทด้วยตาของตัวเองจะก็ไม่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงชูเหยียนส่งสัญญาณให้เขายืนขึ้นแล้วให้สื่อสียกเก้าอี้น้ำชามาให้เทียนอีตื่นได้รับพระเมตตาถึงเพียงนี้ร่างจึงยิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิม ในขณะเดียวกันต้วนไปเย่เองกำลังปล่อยมอดตัวเรียวบางราวกับใยแมงมุมขวดหนึ่งเข้ารอยแตกตรงช่องลับอยู่ในห้องหนังสือของจวนที่ว่าการไม่เกิน3 วันแมลงตัวเล็กๆเหล่านี้จะกินลิ้นชักจนหายไปกว่าครึ่งคนนอกก็คิดว่าเป็นปลวกอารวาสไม่ได้มีทางนึกมีคนเจตนาทำให้เกิดเสวยจือซิวจิตใจยังคงไม่สงบเหมือนเก่าแต่ไม่ได้เกี่ยวพันกับเรื่องการหาตัวไปอย่างประหลาดของชุนหมานเพราะอย่างไรเสียก็เป็นเพียงแค่อันธพาลคนหนึ่งเท่านั้นตายแล้วก็ตายไปไม่นับเป็นเรื่องใหญ่อะไรได้ที่เขาเป็นกังวลจริงๆก็คือเรื่องที่ไม่รู้ว่าลัทธิเทียนซ่ายังมีเป้าหมายอะไรต่อไปที่จะเอามาใช้บีบบังคับตนทำอะไรให้อีกต้วนไปเย่จับตาดูจนกระทั่งฟ้ามืดเห็นว่าทุกอย่างยังเป็นปกติจึงออกจากจวนและกลับไปยังสถานีพักม้า ชูเหยียนสวมเสื้อคลุมตัวนอกกำลังกินยาอยู่ต้วนไปเย่ทำหน้านิ่วก้าวเข้าไปหญิงนั่งอยู่ข้างเตียงไม่สบายหรือเรียนชีหนานหวังฝ่าบาทไม่ได้ทรงเป็นอะไรร้ายแรงขอรับสื่อสีกงกงรีบกล่าวเพียงแต่ยามกลางคืนบรรทมไม่หลับเจ้าหุบเขาเยี่ยจึงเขียนเทียบยาเอาไว้ให้สั่งให้ว่าให้สวยทุก10 วันในเมื่อร่างกายไม่เป็นอะไรแล้วทำไมถึงนอนไม่หลับต้วนไปเย่หยิบชามเปล่าจากมือเขาในจวนที่ว่าการเป็นอย่างไรบ้างชูเหยียนถาม ซูสีถอยออกไปอย่างรู้ใจไม่เกิน3 วันเกรงว่าเสวยจือชิวต้องวิ่งพล่านไปทั่วเมืองเพื่อหาช่างไม้มาซ่อมแซมห้องหนังสือต้วนไปเย่กล่าวในเมื่อเทียนอีเป็นช่างไม้ฝีมือดีที่สุดในเมืองไม่เหตุผลจะไม่ถูกเรียกตัวเข้าจวนเขาไว้ใจได้ไหมฉู่เหยียนถามต้วนไปเย่ตอบมาแน่นอนฉู่เหยียนพยักหน้าต้วนไปเย่หัวเราะขำแค่อืมคำเดียวเนี่ยนะไม่อยากจะถามหน่อยหรือว่าทำไมเขาถึงไว้ใจได้ไม่อยากฉู่เหยียนตอบเสียงงงเงียเอนกลับไปพิงหัวเตียง เอาเถอะเอาเถอะเรื่องกดดันในใจมีมากไปแล้วน้อยลงสักเรื่องได้ก็ดีต้วนไปเย่ช่วยคลุมผ้าห่มให้เขาหลับเถอะเดี๋ยวอีกครู่ข้าค่อยกลับฉู่เหยียนนอนตะแคงหันหลังให้เขาหลับตาลงตามที่บอกส่วนใหญ่น่าเป็นเพราะกินยาเข้าไปในผ้าห่มยังอุ่นมากอีกด้วยเพียงไม่นานลมหายใจเปลี่ยนเป็นทอดลึกในห้วงฝันพลันสัมผัสถึงความอบอุ่นจางๆที่มุมปากพายหัวคิ้วขมวดมุ่นโดยไม่รู้ตัวทว่าคล้ายๆจะเพียงรู้สึกไปเอง พอกลับมาที่โรงเตี๊ยมต้วนเนียนก็รออยู่ในห้องแล้วสืบพบอะไรบ้างต้วนไปเย่ถาม เรียนหวังเยียวันนี้ทั้งวันคนของเราต่างกระจายอยู่ตามโรงน้ำชาแต่ละแห่งอ้างเรื่องทำการค้าโต๊ะเก้าอี้มาชวนคุยกับชาวบ้านต้วนเนียนกล่าวดูเหมือนว่าในเมืองนี้ชื่อเสียงของสวีจิวซิ่วไม่นับว่าแย่ต่อให้ไม่ได้มีผลงานดีงามแต่ก็ไม่ได้ทำเรื่องผิดพลาดร้ายแรงอะไรอย่างมากที่สุดก็แค่เจ้าชู้มากๆไปบ้างไม่คล้ายจะเป็นขุนนางเลอะเลือนเห็นแก่ได้ที่เอาแต่กอบโกยผลประโยชน์ขอรับ มีแค่นี้หรือต้วนไปเย่นั่งอยู่ข้างโต๊ะ ยังมีอีกเรื่องในเมืองนี้มีบางครอบครัวผู้ชายในบ้านล้วนแล้วแต่บอกว่าต้องทำงานใหญ่ข้างนอก 2-3 ปีแล้วที่ไม่ได้กลับมาเลยสักครั้งขอรับต้นเนียนกล่าวมีแต่คอยส่งคนมามอบเงินให้ที่บ้านเรื่อยๆหาเงินได้เยอะมากจริงๆเพื่อนบ้านแต่ละคนอิจฉาตาร้อนพากันไต่ถาม แต่จนถึงบัดนี้ยังไม่ได้คำตอบที่นินทากันก็ไม่น้อยงานใหญ่หรือต้วนไปเย่ลูกคาง เวลามีการตกแต่งซ่อมแซมพระราชฐานในเมืองหลวงล้วนแต่มอบหมายช่างไม้ในเมืองต้านเย่ทำทั้งสิ้นยังมีงานใหญ่ที่ไหนกว่าจะพาให้คนนึกอิจฉาริษยาได้มากกว่านี้อีกเล่าจะให้สืบต่อไปไหมขอรับต้นเนียนถาม ต้นไปเย่พยักหน้า ต้นเนียนรับบัญชาคิดออกไปแล้วแต่กลับถูกเรียกเอาไว้อีกกลับไปบอกท่านอาจารย์กับเหยาเอ๋อเกรงว่าคงต้องอีกสักพักเปิ่นหวันถึงจะได้กลับไป ท่านอาจารย์หนานฝากบอกผ่านข้าน้อยมาล่วงหน้าแล้วขอรับต้วนเนียนกล่าวบอกว่าให้หวังเยียอยู่ต่ออย่างสบายใจได้ อยากเที่ยวเตร่นานเท่าไหร่ก็ได้ทั้งนั้น3 ปี 5 ปีไม่กลับไปก็ยิ่งดีหรือจะ8 ปี 10 ปีก็ไม่มีปัญหาต้วนป่าเย่ก็อึ้งไป อะไรหรือจะเที่ยวเตร่นานเท่าไหร่ก็ได้ทั้งนั้นเหรอณจวนชีหนานหวังหนานหมอเยียกำลังป้อนอาหารแมลงอยู่กับต้วนเหยาท่านอาจารย์ต้นเหยานั่งยองพลางกระเถิบย้ายไปอยู่ข้างเขาคนในดวงใจพี่ชายตกลงเป็นใครเหรอเป็นเด็กไม่เล็กถามเรื่องผู้ใหญ่ไปทำไมหนานหมอเยียสายหัวเล่นโคลนของเจ้าไปเถิดนะต้นเหยายังถามไม่หยุดงามไหม งามหนานหมอเยียพูดไปเรื่อยถ้ามีใครกล้าว่าเขาไม่งามแล้วก็น่ากลัวถูกตัดหัวเอานะสิต้วนเหยาตกตะลึงอ้าปากค้างนี่พี่ชายเขาตาบอดแล้วหรืออย่างไรโหดกันนี้ยังจะรักลงอีก ผ่านไปอีก2 วันเมื่อสวีจือเซียวเปิดช่องลับและดึงลิ้นชักออกมาก็เห็นเศษไม้ร่วงพลูพอดูละเอียดอีกทีพบว่ามีไม้ถูกมอดกินจนแหว่งหายไปเมื่อน้อยจะรีบส่งคนหาช่างไม้มาทันทีต้นใบเย่เอ็นกายบนต้นไม้ด้านนอกจวนมองดูผู้ช่วยนำเทียนอีเข้าไปในห้องหนังสือเรียนใต้เท้าเป็นเพราะไม้กันแมลงเก่าเกินไปแล้วถึงได้มีปลวกขึ้นขอรับเทียนอีกล่าวหลังจากตรวจดูแล้วโชคดีเสียหายแค่บางส่วนของช่องลับ ใช้เวลาอย่างมากไม่เกินครึ่งเดือนก็ซ่อมแซมเสร็จเสมอจือซิวพยักหน้าจากนั้นมองดูเขาวาดแปรนจนเสร็จด้วยตาของตัวเองจึงค่อยออกไปพร้อมกัน เมื่อยามค่ำคืนมาถึงซิ่งเลี่ยงแอบเข้าในเรือนเล็กและหยิบเอาภาพวาดแปลนในมือของเทียนอีมาคัดลอกก่อนนำกลับไปยังสถานีพักม้า มีช่องลับอยู่ไม่น้อยเลยจริงๆฉู่เหยียนกล่าวมากกว่านี้ก็ยังไหวต้วนไปเย่หยิบผ้าแปลนจากมือเขาไปอย่างมากสุดก็2 วันฉู่เหยียนพยักหน้าอยากไปด้วยกันไหมต้วนไปเย่ถามก่อนจะออกไปฉู่เหยียนไม่เข้าใจ สอดแนมอยากไปด้วยกันเปล่าต้วนไปเย่ยื่นมือไปหาเขาสนุกมากนะฉู่เหยียนข้าเป็นจักรพรรดิเนี่ย กล่าวตามความสัตย์จริงเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องแบบนี้จะสามารถกระทำด้วยตัวเองได้แต่บางทีเพราะไม่เคยทำมาก่อนก็เลยรู้สึกว่าลองดูก็ไม่เสียหาย ดังนั้นผ่านไปอีกครึ่งสื่อสีกงกงถูกเรียกให้เข้ามาในห้องปาบากาชีนันหวังออกไปไหนหรือพยากาเพราะเห็นทั้งสองคนแต่งกายทะมัดทะแมงสื่อสีกงเกงก็สงสัยต้นไปเยกล่าวอย่างอบายอารมณ์ว่าชมทิวทัศน์ชูหยันชมทิวทัศน์ก็ดีชมทิวทัศน์ก็ดีสื่อสีกงกงพลันกระจ่างแจ้งในทันใดสองมือซุกแขนเสื้อแย้มยิ้มร่าเริงมองดูทั้งสองคนออกประตูไป ยามราตรี อากาศเย็นระหว่างเดินอยู่บนถนนที่ทอดยาวและเงียบงันต้วนไปเย่พลันถามว่าหนาวไหมอ่ะ ฉู่เหยียนกระโดดขึ้นไปเหยียบยอดไม้จากนั้นก็ร่อนลงที่กลางลานของจวนที่ว่าการต้วนไป๋เย่สีหน้าสงบนิ่งดึงมือที่ยื่นไปกลับมาภายในลานจวนที่ว่าการเงียบสงัดยิ่งห้องหนังสือก็ไม่ได้ลงกลอนแม้จะไม่ได้จุดเทียนแต่ดวงจันทร์ก็ส่องแสงจนรอบด้านสว่างโร่ไปกว่าครึ่งไม่อิงตามแบบแปลนที่เทียนอีวาดเอาไว้ต้วนไป๋เย่ก็สามารถสะเดาะกลอนห่วงโซ่ได้อย่างรวดเร็วและดึงลิ้นชักช่องลับออกมาทีละอันกระดาษสมุดบัญชีอยู่ข้างในเครอะไปด้วยฝุ่นเห็นได้ชัดว่าไม่ได้ถูกขยับมานานแล้วบันทึกประจำอำเภอของจวนว่าการมณฑลเมื่อ40กว่าปีที่แล้วน่ากลัวเป็นของชุนนางรุ่นก่อนทิ้งเอาไว้ชูเหยียนกล่าวหลังจากเปิดอ่านไปไม่กี่หน้าไม่น่าเกี่ยวอะไรกับเสือจือซิ่วแน่ในเมื่อมาสอดแนมย่อมรีบร้อนไม่ได้ต้วนไป๋เย่เอ่ยที่นี่อย่างน้อยก็ต้องมีช่องลับอยู่สัก70-80ช่องอย่างไรเสียก็ต้องหาดูให้ครบช่องถึงสรุปได้เป็นที่แน่นอน ฉู่เหยียนดึงลิ้นชักอีกอันแมลงสาบตัวเคืองหลายตัวพลันวิ่งพล่านออกมาเก็บไต่หนีขึ้นมาบนแขนอยู่รำรอดจึงผละงะถอยตามสัญชาตญาณของผู้หญิงเอ่ยไม่ใช่ ต้วนไป๋เย่ส่ายหัวยื่นมือไปปิดลิ้นชักเบื้องหน้าอีกฝ่ายเบาๆตรงนี้สกปรกให้ข้าทำเองเถอะ เมื่อทั้งสองคนอยู่ใกล้กันมากใกล้กันจนคล้ายจะสัมผัสถึงลมหายใจของกันและกันได้ต้นคอฉู่เหยียนร้อนเผาๆพอเห็นดวงตาแฝงรอยยิ้มที่พราวระยับรากับดวงดาวของต้วนไป๋เย่ในใจพลันรู้สึกขุ่นเคืองมาอย่างอีกไม่มีเหตุผลจะหมุนกายหันหลังใส่ก้มหน้าก้มตาสำรวจลิ้นชักอีกด้านหนึ่งต้วนไป๋เย่เลิกคิ้วแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรให้มากความเพียงดึงลิ้นชักถัดไปออกมาดูต่อภายในห้องเงียบสงัดยิ่งละอองฝุ่นลอยฟุ้งไปทั่วเพียงไม่นานปลายจมูกฉู่เหยียนก็เริ่มแดงแล้วต้วนไป๋เย่เหลือบเห็นในปลายคาหางตาว่าอีกฝ่ายมีท่าทางอยากจะจามแต่อดกลั้นเอาไว้ไม่ยอมส่งเสียงออกมาคล้ายว่าไม่สบายอย่างมากกำลังคิดว่าจะพาคนกลับไปก่อนน่าจะดีกว่าแต่ฉู่เหยียนกลับกางสมุดบัญชีม้วนหนึ่งออกมาพอดีดูคล้ายว่าจะพบอะไรเข้าแล้วคืออะไรเหรอต้วนไป๋เย่ก้าวเข้าไปหา ฉู่เหยียนทำท่าทางบอกให้เขาดูให้ละเอียดกระดาษใหม่มากคล้ายว่าเป็นของใหม่ในปีสองปีนี้เองบนนั้นวาดสัญลักษณ์ประหลาดเอาไว้ดูไม่ออกว่าหมายความอะไรหากไม่พูดถึงเรื่องตัวอักษรเจ้าคิดว่าเจ้านี้ดูแล้วเหมือนอะไรฉู่เหยียนถามเสียงเบาๆ ต้วนไป๋เย่กวาดตามองอีกสองทีแล้วเดาสมุดบัญชีหรือฉู่เหยียนพยักหน้าสมุดบัญชีลับของสุยจือชิวต้วนไป๋เย่ จุกปากท่าทางใต้เท้าข้าหลวงผู้นี้จะไม่ได้มีปัญหาแค่ชู้มากๆแล้วละมังฉู่เหยียนรีบกวาดตาดูอีกสองที ไม่ตก จับตาดูอีกสองที จดจำเนื้อหาส่วนใหญ่ของหน้ากระดาษเปิดอยู่เอาไว้คร่าวๆด้านนอกท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วไม่อาจจะรั้งอยู่ต่อไปได้นานต้วนไปเย่กล่าวไปกันเถิดถ้ายังอยากจะดูต่อไว้คืนพรุ่งนี้ค่อยมากันใหม่ฉู่เหยียนพยักหน้าและเก็บทุกอย่างเข้าที่ด้วยความระมัดระวังจากนั้นก็กลับสถานีพักม้าไปพร้อมกับต้วนไปเย่สุสีกงกงสับประงกในห้องปีกพอยินเสียงความเคลื่อนไหวก็รีบสั่งให้ส่งน้ำร้อนมาและถามอีกว่าให้เตรียมพระกยาหารให้หรือไม่อย่างไรเสียฝ่าบาทเสด็จออกไปข้างนอกทั้งคืนแล้วไม่รู้ทรงไปทำอะไรมาบ้างไม่แน่ว่าอาจทรงหิวเป็นได้ ฉู่เหยียนส่ายหน้าไม่ปริปากพูดอะไรรีบคว้าเอากระดาษและพู่กันมาเขียนจารึกเหล่านั้นออกมาให้เหมือนกับของเดิมถ้าเป็นตัวอักษรจริงๆก็จะมีหลักฐานให้ตรวจสอบได้ต้วนไปเย่ยืนดูอยู่ด้านหลังเขาแต่หากเป็นตัวอักษรยึกยื้อยึกยือที่สวยจือจิ้วคิดขึ้นมาเองแล้วก็น่ากลัวจะต้องจัดการที่จุดอื่นแล้ว มีสมุดบัญชีก็ย่อมต้องมีการค้าฉู่เหยียนกล่าวแต่ฟังจากที่ชาวบ้านพูดกันเมื่อตอนกลางวันเขาไม่เคยเปิดกิจการร้านค้าของตัวเองยิ่งไปกว่านั้นต่อให้ละเมิดกฎไปทำการค้าจริงธุรกิจที่สามารถทำได้ในเมืองใต้เยี่ยงมีแต่ช่างไม้เป็นถึงคุณชายสกุลสูงที่ครองตำแหน่งขุนนางใหญ่ในราชสำนักกับแค่โต๊ะเก้าอี้ตั่งเตียงพวกนี้ก็ไม่น่าจะต้องมาลักลอบขายเลยนี่นา ใจคนยากแท้อย่างถึงก็พูดยากนะต้วนไปเย่ส่งขวดเล็กให้เขาลองดมดูจมูกจะได้โล่งฉู่เหยียน มองดูจมูกแดงเรื่อของเขาแล้วต้วนไปเย่ก็ถอนหายใจหากไปสแนมอีกครั้งหน้าพวกเราเปลี่ยนไปที่ที่สะอาดหน่อยก็แล้วการฉู่เหยียนเพิ่งจะเปิดฝาขวดกลิ่นสมุนไพรก็ฟุ้งออกมาอัจชีช ไอ้ยาสือสีกงกงรีบกล่าวจากด้านนอกฝ่าบาททรงถูกพิษลมเย็นเข้าแล้วหรือพะยะค่ะไม่เป็นไรฉู่เหยียนน้ำตาคลอเบ้ารู้สึกหน้ามืดตาลายแต่จมูกโล่งขึ้นไม่น้อยจริงๆต้วนไปเย่กลั้นยิ้มฉู่เหยียนโบกมือไล่คนออกไปผ่านไปครู่หนึ่งซูซีกงกงยกน้ำร้อนเข้ามาปฏิบัติให้ล้างหน้าบ้วนปากและยังบอกว่าฟ้าใกล้สางแล้วชีหนานหวังเองก็ไม่ต้องการกลับไปโรงเตี๊ยมแล้วละพักในห้องถัดไปว่างอยู่ก็ได้ฉู่เหยียนก็ ต้นไปเย่นอนหนุนแขนอยู่บนเตียงลอบฟังเสียงความเคลื่อนไหวของห้องข้างๆอย่างสบายอารมณ์เสียงน้ำแผ่วเบาเสียงเสียดสีกันของผ้าตอนเลิกผ้าห่มขึ้นตลอดจนเสียงจามฟุดฟิตนั้นถูกกั้นไว้เพียงผนังไม้บางๆจึงทำให้อยู่ใกล้เสียจนคล้ายกับนอนอยู่เคียงกันต้วนไปเย่แย้มยิ้มและหลับตาลงด้วยใจสงบ จบตอนที่21